ลุย go เฮ้ยมีคน follow แล้วอ่ะขอบคุณครับผม ทำไมผมไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นเลย
ผมไม่เห็นขึ้นในจอเลย อ๋อผมปิดอยู่นี่หว่า
3 4เอ้า
แล้วมึงต้องเปิดเพลงดิจิมอนไปด้วยนะ
ผมเปิดแล้วไง
แล้วทำไม follow มันไม่ขึ้นอ่ะ
เดี๋ยวขอโทษผมยังไม่ได้ไปตั้ง พี่เปิด stream ผม
เซลล์ต้องเลียนแบบ ต้องเลียนแบบซีบอทคนจะได้ดูเยอะ
อ่ะ ผมไม่ได้ยินใครเลยเนี่ยเพลงดังมาก <laughs>
มึงก็เปิดเบาๆสิ
ไอ้เพื่อความมันนะ
ต้องเปิดตอนใกล้ๆฮาโลวีนแล้ว
เหล็กไหล <laughs>
มึงต้องหัดรั่วเข้าไว้เว้ย
เฮ้ยผมด้วยอยู่แล้ว
ภาพพจน์อ่ะไม่มีหรอกไอ้เหี้ย
เออผมไม่เคยอยู่แล้วอ่ะ
รั่วแล้ว
มีที่ไหนอ่ะ
ๆจะตาย
เฮ้ยผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอ่ะ ผมพูดเดี๋ยวใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยว เพลงดังไป
เซลล์ก็เปิดเพลงในนี้ดิใน
อะไรนะพี่ ฮะ คนไม่เคย เฮ้ยว่าไง
เวอร์ชันแปล
รัง เฮ้ย โอ้โซโล่อะ
ใจ จะกัด
โคตรจะคึกขนอง
เพลงยาวด้วยนะไม่ได้ยินด้วย <laughs> ไม่ได้ยินอะไรเลย
โคตรคึกขนอง ใครแม่งร้องไว้เฮียกูอยากรู้จริง
พี่นัทน้องนกหรือเปล่า
ๆเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะ สุดยอด
พี่นัทกับน้องนบน่ะสุดยอดแล้ว
เออ ใช่สองคนนี้แหละตำนาน
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว